สวัสดี ท่านผู้ชมนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญช่อง ขายแบ่งปันเหรียญ ขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยนะที่ กรุณาส่งเหรียญมาให้ช่องของป.ปลาแล้วก็ขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลา ก็ขอบคุณ ที่มีพี่น้องชาวคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับช่องของป.ปลาเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ <coughs> ป.ปลามีเวลานิดนึงเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันมาดูซิว่าในกล่องนี้นั้นมี FC ส่งเหรียญอะไรมาให้ช่องของป.ปลา หาเหรียญขาย FC ส่งมา ดูซิว่าขายได้ไหมช่องป.ปลารับซื้อเหรียญฮะก็เหรียญบางเหรียญก็อาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลยฮะท่านผู้ชม ใครต้องการหาเหรียญขายต้องการขายเหรียญก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้เลยนะฮะช่องของป.ปลานั้นเป็นช่อง รับซื้อเหรียญจากนักสะสม ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมที่อยู่ทางจังหวัดภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกเนาะก็สามารถติดต่อส่งขายเหรียญกับช่องของป.ปลาได้นะฮะ โดยประจำเนี่ยป.ปลาจะขึ้นไลน์ช่องทางการติดต่อเราซื้อขายทางไลน์ท่านผู้ชมฮะใครอยากขายเหรียญก็ต้องไปเพิ่มเพื่อนนะเพิ่มเพื่อนเรา มีไลน์ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะทางด้านหน้าจออ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันเลยเนาะ ท่านผู้ชมฮะ ก่อนจะมาดูเหรียญที่ FC ส่งมาก็ ฝาก ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันเนาะว่าในกล่องที่ นักสะสมส่งมานี่มีเหรียญอะไรกันบ้างรู้สึกจะเป็นเหรียญ2 บาท จะเป็นตัวติดหรือเปล่า แล้วมีเหรียญอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันไม่มั่นใจภาพคมชัดท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวดูอันไหนกันก่อนท่านผู้ชมฮะ ดู ตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนดีกว่า สังเกตดูเอาท่านผู้ชมฮะนะว่าเหรียญไหนที่เป็นเหรียญที่ช่องป.ปลารับซื้อเอาง่ายๆเป็นเหรียญที่อยู่ในโครงการช่องของป.ปลา <laughs> แล้วก็เหรียญไหนที่ช่องป.ปลาให้ฝากติดมาได้ นะก็จะมีทั้งเหรียญที่ดูอันนี้เป็นตัวอย่างว่ามีไหม ตรงนี้เป็นเหรียญสวยท่านผู้ชมฮะดูแล้วเป็นเหรียญสวยนี่คือเหรียญ2 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาดูก่อนอะไรเอ่ยฮะ อันนี้ก็เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะ ก็รู้สึกว่าจะมี2เนื้อนะ เนื้อโลหะเนี่ยแต่ป.ปลายังไม่ได้ทำคลิปเลยอันนี้อะไรเดินการกุศลใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยป.ปลาก็รับซื้อนะก็ราคาก็จริงๆเหรียญเนี่ย ราคาก็ซื้อขายก็จะอยู่ในเขาก็ไม่แพงท่านผู้ชมฮะนะ เหรียญนี้ก็ปีต้นไม้เป็นเหรียญหลักๆท่านผู้ชมฮะ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญหลักๆแล้วก็เหรียญอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยอ๋อมีหลายเหรียญท่านผู้ชมฮะ นี่เห็นไหมฮะมีปีต้นไม้แล้วก็มีบ้านหลังเล็กด้วยบ้านหลังเล็กกับปีต้นไม้เนี่ยเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญ2 บาทที่ระลึก นี่สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ถ้ามีร่องรอยบ้างก็อาจจะตอน ออกมาจากกองกระสาบใช่ไหมฮะออกมาจากกองกระสาบแล้วเขาก็จะอยู่ในถุงเขาก็อาจจะการเคลื่อนย้ายอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างอันนี้ท่านผู้ชมฮะมีอะไรอ้าวเมื่อกี้ลืมบอกแล้วมีปีต้นไม้มีบ้านหลังเล็กเราได้มากันหลายเหรียญท่านผู้ชมฮะแล้วก็ มี ที่ระลึกรู้สึกจะเป็นเดินการกุศลท่านผู้ชมฮะโอ้นี่ท่านผู้ชมฮะได้มาแต่เหรียญหลักๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเหรียญแบบเนี้ยดูปอปารับซื้อนะเอาง่ายๆเลยดูก่อนเนาะ เหรียญเนี้ยปอปารับซื้อดูให้ดีนะด้านหน้าด้านหลังนี่เหรียญเดินการกุศล น่าจะประมาณนั้นปอปาเรียกแบบนี้เลยนะ เรียกอาจจะไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยปอปารับซื้อนะ แล้วก็บ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่อันนี้บ้านหลังใหญ่ฮะปอปาก็รับซื้อ แล้วมาดูอะไรโอ้เราได้มาหลายเหรียญท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆกันไปเลยเนาะปอปาไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ ท่านผู้ชมฮะนี่บ้านหลังเล็กนะ เราได้มาปีต้นไม้บ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่ แล้วก็ เดินการกุศลใช่ไหมเมื่อกี้บอก เนี่ยเราได้มากันหลายเหรียญพอสมควรใช่ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมถ้าพูดแล้วนะเป็นเหรียญตัวติดเป็นเหรียญตัวติดของเหรียญ2 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะเขาอาจจะราคาไม่สูงแต่อย่างไงเขาก็เป็นตัวติดของเหรียญ2 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเนี่ยเอาเนี่ยเดี๋ยวปอปาทำคลิปเสร็จปอปาก็จะ คัดสรรเสร็จปอปาก็จะไปขายทำ EP ขายแบ่งปันเนี่ยใครมีแบบนี้นะเหรียญ2 บาทที่ระลึกดูให้ดีนะฮะ ปอปารับซื้อเหรียญ2 บาทที่ระลึกเนี่ยปอปาก็ต้องการเหรียญตัวติดแบบนี้เนี่ยนักสะสมเขาดูอยู่เขารู้ใช่ไหมฮะว่าปอปารับซื้อแบบไหนเป็นหลัก ในโครงการเหรียญที่ปอปารับซื้อนะ ก็คือผลิตออกมา40 กว่าวาระท่านผู้ชมฮะจะให้ปอปารับซื้อเป็นหลักๆทั้ง40 กว่าวาระนี่ก็จะลำบากนะเพราะนักสะสมเขาจะนิยมเล่นหาแต่หลักคุณอยากขายเหรียญจริงๆให้ปอปารับซื้อได้จริงๆคุณก็ต้องหาเหรียญหลักๆช่วยปอปาด้วยใช่ไหมฮะ อย่างเหรียญหน้าเหรียญลายย่อยๆ2 บาทที่ลึกเนี่ยนอกเหนือจากเนี่ยเขาเป็นลายย่อยๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ลายย่อยๆเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทางช่องเขาจะรับให้คุณประจำหรือเปล่านะถ้ารับหมดทุกเจ้าท่านผู้ชมฮะเหรียญลายย่อยๆเนี่ยก็ผลิตออกมา5 ล้าน3 ล้าน7 ล้านเนี่ย โอ้โหถ้าปอปารับซื้ออยู่คนคนเดียวเนี่ยปอปาจะไปแบ่งปันให้ใครนะ ฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยแล้วก็เหรียญที่ผ่านการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะบางคนก็บอกอยากเห็นป.ปารับซื้อเหรียญ2บาทที่ลึกเนี่ยก็ช่วยดูด้วยสังเกตดูด้วยว่าเหรียญ2บาทที่ลึกที่เป็นหลักๆเนี่ยก็คือเหรียญแบบนี้ปีต้นไม้บ้านเล็กบ้านใหญ่ใช่ไหมฮะแบบเนี้ยเป็นหลักพอไปฝังว่าป.ปารับซื้อเหรียญ2บาทที่ลึกทั้งที่ดูอยู่นะไม่ได้ดูว่าปีต้นไม้ ไม่ได้สังเกตไงแล้วก็ไม่ได้ดูบ้านเล็กบ้านใหญ่ก็คิดว่า จำแต่คำว่า2บาทที่ระลึกป.ปารับซื้อก็เลยไปค้นไปคว้าหาเหรียญรายย่อยๆมา ผ่านการใช้งาน เป็นเก่า แบบสภาพค่อนข้างแย่เนี่ยแล้วก็ส่งมาพอเราไม่เราบอกว่าเหรียญแบบนั้นอะเรารับติดๆถ้าคุณส่งเหรียญหลักๆมามากกว่าเหรียญติดๆเนี่ยป.ปาก็รับซื้อช่วยนะฮะพอเราไม่รับซื้อส่งแต่เหรียญลายๆมาท่านผู้ชมฮะอันนี้เราเล่าสู่กันฟังเนาะก็น่าจะไป ประมาณว่าจะ อาจจะโกรธบอกป.ปาไม่รับซื้อจริงอ่ะเหรียญ2บาทที่ระลึกส่งไปแล้วก็ไม่รับซื้อที่จริงป.ปาว่าป.ปามีน้ำใจนะฮะมีน้ำใจนะที่อย่างเหรียญ2บาทเนี่ยป.ปาก็รับซื้อ ก็ต้องดูเหรียญหลักๆด้วยนะฮะ อย่าไปแบบดูแค่ว่าป.ปารับซื้อเหรียญ2บาทมีวาระไหนก็ส่งมาพอเราไม่อ่านไม่ดูคือดูแล้วไม่อ่านโอ้ยหลายๆอย่างท่านผู้ชมฮะก็ไปประนามกันบ้างอะไรบ้างบอกป.ปานะไม่ได้รับซื้อจริงหรอกส่งเหรียญ2บาทที่ลึกไปก็ไม่รับซื้อฮะแต่ก็ต้องเป็นเหรียญหลักๆเนาะดูช่วยป.ปาด้วยนะฮะว่าเหรียญหลักๆเนี่ยเอาอย่างเงี้ยเหรียญ2บาทที่ระลึกเนี่ย คำว่า2บาทที่ระลึกต้องดูว่าป.ปารับซื้อเหรียญอะไรเป็นหลักนอกจากเหรียญหลักเนี่ยป.ปาถือว่า นะเพราะว่า เหรียญลายๆเนี่ยมันหาที่ขายยากท่านผู้ชมฮะป.ปาก็พยายามช่วยรับซื้อนะก็ต้องเข้าใจทางช่องเราด้วยเนาะนะประมาณนั้นเอามาดูกล่องนี้กันต่อ อันนี้เป็นเหรียญ2บาท ที่ลึกเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะนะ อันนี้เป็นเหรียญที่จริงเขาไม่ได้รับความนิยมถ้านี่ยังเดียวเป็นเหรียญใหม่นะเนี่ยดูจากนี้ก็รู้ว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะ ถ้าผ่านการใช้งานแล้วไม่ว่าจะเป็นวาระอะไรถ้าเป็นลายย่อยๆลายย่อยๆท่านผู้ชมมาขายยากนะท่านผู้ชมฮะป.ปานั่นแหละขายยากเมื่อป.ปาขายออกยากป.ปาก็รับซื้อเหรียญของท่านยากแค่นั้นเองนะเนาะ บางทีเราก็ ยังไงดีเอ่ยฮะ อันนี้ เป็นเหรียญ10 บาทที่ลึกเนี่ยใครมีแบบนี้ป.ปารับซื้อนะฮะนะ รู้สึกจะเป็นเจ้าฟ้านักวิจัยใช่ไหม นี่ก็เป็นเหรียญตัวติดของเหรียญ10 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะ ที่ต้องใช้คำว่า10 บาทที่ระลึกหรือว่า2 บาทที่ลึกตัวติดของเขาเนี่ยเขาจะเป็นตัวติดอยู่ในระบบของเขาที่จริงก็สมัยก่อนนะเหรียญพวกนี้ท่านผู้ชมฮะไม่ใช่เป็นตัวติดอะไรหรอกนะ มาเริ่มจะมาเป็นตัวติดเมื่อ ป.ปาจำได้เมื่อช่วงป.ปามาทำคลิปวิดีโอเปิดขายซื้อขายเหรียญนี่แหละเมื่อก่อนไม่มีนะเหรียญหลักๆตัวติดของเมืองไทยเราก็จะเป็นปี 40 หาเหรียญ5 บาทอะไรประมาณนั้นนะอย่างเนี้ยไม่ใช่ตัวติดนะแต่เพิ่งจะมาเป็นตัวติดได้ไม่นานนี่เองเนาะอ่ะเนี่ย ใครอยากขายก็ลองติดต่อส่งมานะฮะเนี่ยนะโอเคไหมอ่ะมีอะไรบ้าง มีเจ้าฟ้านักวิจัยใช่ไหมแล้วก็ทรงนำชนบทวันนี้ ก็ได้เหรียญสวยๆมานะอันนี้เหรียญของพระราชินีรู้สึกจะเป็น5 รอบใช่ไหมฮะเหรียญพระราชินีเนี่ยท่านผู้ชมฮะราคาจะเริ่มแพงแล้วนะ ราคาเริ่มแพง ก็เป็นช่วงๆไปวันนี้เราบอกแพงแพงก็สะสมกันไปพอกระแสลดลงเหรียญก็อยู่ที่กระแสด้วยท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวพอ เต็มมือนักสะสมแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยรับซื้อต่อให้กระแสแรงแค่ไหนเดี๋ยวก็ต้องจอดป.ปลาก็อ่ะเนี่ยอันนี้ป.ปลาแนะนำที่เฉยนะเนี่ยนะแต่จะมีแรงแค่ไหนเดี๋ยวนี้ราคาค่อนข้างจะ ดีขึ้นนะท่านผู้ชมนะเหรียญของพระพันปีหลวงเราเนี่ยนะ ป.ปลาว่าสวยนะฮะนะรูปลักษณ์สวยมากเลยป.ปลาชอบมากเหรียญของพระพันปีหลวงเราเนี่ย โอเคเนาะ <coughs> อันนี้ก็เป็นเหรียญออมสินใช่ไหม10 บาท อ่ะทรงนำชนบท อันนี้ก็ใช่นะฮะท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นเหรียญตัวติดเช่นเดียวกันโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนี่ยใครมีแบบนี้ส่งมาได้นะคามือป.ปลาอยู่เนี่ยเอาง่ายๆว่า10 บาทที่ระลึกเนี่ย นะส่งมาได้หมดทุกวาระนั่นแหละนะ แล้วก็เงื่อนไขกฎยังเป็นอย่างไรก็ไปคุยกับน้องแอดมินฟังจากป.ปลาเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูว่ารับซื้อทุกวาระเนี่ย ก็ต้องมีการแบ่งแยกวาระมาด้วยนะถ้าพูดอย่างนี้เสร็จปั๊บเดี๋ยวก็ส่งมาวาระเดียววาระที่ผลิตออกมาเยอะที่สุด ของเหรียญ10 บาทที่ลึกเนี่ยตรงนั้นก็ต้องไปดูกฎน้องแอดมินเขาด้วยที่ป.ปลาให้กฎน้องเขาไว้ ท่านผู้ชมฮะดูทำรายละเอียดแล้วก็อย่าฝืนรายละเอียดป.ปลาว่าอยู่ช่องไหนก็อยู่ได้ท่านผู้ชมฮะเชื่อป.ปลานะช่องไหนถ้าเราทำตามกฎเขาน่ะยังไงเขาก็อยู่กับเรานะถ้าเราไม่อยู่นอกเนื้อกฎดื้อกันไปดื้อกันมาวันหลังส่งเหรียญไปเขาก็ไม่อ่านของเราถ้าจำคนคนเดิมได้นะท่านผู้ชมฮะเขาก็ไม่อ่านอ้าวพอเขาไม่อ่านบ่อยๆก็จะไปโวยวายกับเขาอีก <laughs> ว่าส่งรูปไปไม่ซื้อจริงล็อกบ้างอะไรบ้างอันนี้ป.ปลาพูดรวมให้ทุกช่องนะถ้าเราไม่ดื้อกับเขาว่า นะไม่ดื้อบ่อยๆยังไงเขาก็อ่านยังไงเขาก็ซื้อถ้าเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่เขารับซื้อป.ปลาจะมาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญหรือว่าป.ปลาจะทำ EP ขายเหรียญป.ปลาจะนำรายละเอียดมาพูดคุยด้วยท่านผู้ชมฮะ อ่ะอันนี้เหรียญอะไรเอ่ยฮะลายสือใช่ไหมอ่ะ เนาะก็ประมาณนั้นดูป.ปลาเหมือนจะบ่นเก่งนะฮะนะแต่ถ้าไม่พูดไม่บ่นกันเลยก็ท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญตัวติดนะอันนี้5 บาทสมเด็จย่า นะรู้สึกจะเป็น84 พรรษาหรือเปล่าโอเคฮะ อันนี้ท่านผู้ชมฮะเนี่ย ราคาเขาก็ค่อนข้างจะดีแต่ว่าจะราคาร่วงอีกไหมก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ดูกันไปกันมาท่านผู้ชมฮะวันนี้รับซื้อเท่านี้พรุ่งนี้อาจจะราคาต่ำกว่านี้วันนี้ป.ปลารับซื้อยกตัวอย่างฮะเท่านี้ถ้าราคาต่ำลงปุ๊บป.ปลาก็ต้องลดลงโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยเพราะราคาเหรียญเปลี่ยนแปลงในทุกชั่วโมงท่านผู้ชมเอาทุกวันดีกว่าเนาะอ่ะใครมีฮะนี่คือกล้วยไม้โอเคไหมใครที่มีอุ้ยหล่นมือท่านผู้ชมฮะอ้าว ก็ธรรมดาของซื้อของขายก็มีทั้งขึ้นและลงนี่เลยเอ่ยเนี่ยเราได้มา2เหรียญ ท่านผู้ชมฮะเนี่ยเป็นเหรียญที่อันนี้บอกกันนะ เหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530ไม่ผ่านการใช้งาน ทั้ง2เหรียญเนี่ยดูง่ายท่านผู้ชมฮะนะ ถ้าใครขัดมาลงน้ำยามาบอกส่งมาแบบบอกไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยป.ปลาดูปั๊บก็ดูออกนะ บางทีป.ปลารู้แล้วปั๊บนะตรวจสอบแล้วน้องแอดมินรับมาแบบเขาไม่ผ่านการใช้งานตีราคาไปจบเลยเนี่ยที่พอส่งเหรียญมาจริงก็ผ่านการใช้งานขัดมาซะเหลืองเล่อเลยป.ปลาก็ให้ไปเถอะแล้วก็จำคนคนนั้นไว้นะก็เท่านั้นแหละอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยดูเข้าไปครั้งนี้ก็อาจจะดูรู้เท่าไม่ถึงการมั้งอะไรประมาณนั้นป.ปลาจะบอกไปเดี๋ยวครั้งหน้าก็ถ้ามี 2-3 ครั้ง 4-5 ครั้งก็ ดูเหรียญแล้วก็รอบต่อไปก็จะทำไงต่อไปก็อย่างที่ป.ปลาบอกไว้ก็เท่านั้นเองนะ อ่ะโอเคเนาะอันนี้เป็นเหรียญชนิดราคา50 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะเป็นของรัชกาลที่10เราใช่หรือเปล่าเอ่ยน่าจะใช่เนาะอ่ะใครมีนะฮะไม่ป.ปลารับซื้อหมดเลยวันเนี้ยเหรียญที่อยู่ที่ป.ปลาทำคลิปวันนี้ป.ปลารับซื้อหมดเลยนะโอเคไหมซื้อได้นะฮะรับซื้อหมดเลยอ่ะ10 บาทที่ลึกวาระติดๆแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นเหรียญเก่าผ่านใช้แล้วเนี่ยราคาแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเท่าไหร่แล้วนะฮะสำหรับเหรียญผ่านใช้ ต่อไปท่านผู้ชมฮะ วงการเหรียญจะเข้มข้นขึ้นก็คือเหรียญที่จะส่งนักสะสมจริงๆก็ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะทุกชนิดราคาไม่ว่าจะเป็น อันนี้ป.ปลาพูดถึงเหรียญที่ไม่ได้เป็นตัวติดสำหรับ9อันดับ10อันดับของเหรียญตัวติดระดับประเทศไทยนะเหรียญประมาณนี้ถ้าเก่ามากๆก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะใครที่ถือเหรียญเก่าอยู่เนี่ยเหรียญผ่านการใช้งานขาดการเก็บรักษาก็ต้องฟังหลายๆช่องเขาบอกด้วยนะฮะหรือไม่ช่องป.ปลาเนี่ยนะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้อ่ะวันนี้เหรียญที่ได้มาป.ปลารับซื้อทั้งหมดนะใครคิดว่าเอาเหรียญไหนที่ป.ปลารับซื้อดูไม่ทันก็รีกลับไปดูอีกรอบนะฮะนะรีกลับไปดู เราใช้เวลาสักนิดหนึ่งเปลืองเวลาตัวเองสักนิดหนึ่งถ้าเราจะอยู่วงการเหรียญเราก็ต้องให้เวลากับวงการเหรียญให้เวลากับคลิปวิดีโอที่ช่อง YouTube ต่างๆเขาทำให้เราดูนะแล้วเราจะรู้รายละเอียดชัดเจน จะให้ดีกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง โอเคไหมฮะถ้าเราดูรอบเดียวเนี่ยมาปุ๊บเขายกเหรียญนี้ขึ้นรับซื้อ 300,000 เหรียญ2 บาทที่ระลึกโอ้โหท่านปิดของเขาเลยรีบไปทำงานหรือไปทำธุระส่วนตัวแต่ท่านไม่ส่งไปช่องเดิมใช่ไหมท่านมาช่องอื่นเลยคราวนี้ท่านผู้ชมฮะ ไหนบอกรับซื้อ 200,000 ดูเขาดูให้จบนะฮะนะ ดูให้จบ หาข้อมูลแล้วก็หาความรู้ใส่ตัวฮะ โอเคเนาะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็มาพูดมาบ่นมาบอกมากล่าวแล้วก็มาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญโอเคเนาะเหรียญตรงนี้ป.ปลารับซื้อหมดเลยอ่ะ คลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ